หากต้องการเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าสักชิ้นหนึ่ง แป้งแนะนำที่นี่เลยค่ะ มีสินค้าให้เลือกหลากหลาย รวมทั้งบริการดี ติดตั้งฟรี ราคาถูก มีบริการเก็บเงินปลายทาง ต้องที่นี่ที่เดียวเลย อยากรู้ตามแป้งมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ แป้งก็อยู่ที่ร้านทวีกิจเซ็นเตอร์ สาขาพัทลุงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าสินค้าในร้านมีอะไรกันบ้าง ตามมาดูกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มต้นกันที่เครื่องปรับอากาศเลยนะคะ มีหลากหลายรุ่น หลากหลายแบรนด์ให้เลือกชม เริ่มต้นกันที่ขนาด 9,000 BTU ถึง 24,000 BTU แถมบริการส่งฟรี ติดตั้งฟรี และเรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ
ในส่วนของทีวีนะคะ มีหลากหลายขนาดนะคะ เริ่มต้นกันที่ 32 นิ้วถึง 65 นิ้วกันเลยค่ะ มีทั้งดิจิตอลทีวีและสมาร์ททีวีนะคะ ในส่วนของตัวสมาร์ททีวีนะคะ สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตดู YouTube ได้เลยค่ะ ในส่วนของตู้เย็นนะคะ ก็มีให้เลือกหลากหลายไซส์ หลากหลายขนาดนะคะ มีทั้งตัวประตูเดียวแล้วก็ 2 ประตูนะคะ เริ่มต้นกันที่ 5.2 คิว จนถึง 22 คิวกันเลยค่ะ ในส่วนของเครื่องซักผ้านะคะ มีให้เลือกหลากหลายแบบนะคะ มีทั้งแบบ 2 ถัง แล้วก็เป็นอัตโนมัติ ฝาบน แล้วก็ฝาหน้านะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ 7.5 กิโลจนถึง 24 กิโลค่ะ ตู้แช่เราก็มีนะคะ มีทั้งตู้แช่เย็นแล้วก็ตู้แช่แข็งนะคะ ตู้แช่เย็นก็เริ่มต้นกันที่ 1 ประตู 2 ประตู 3 ประตูนะคะ ส่วนตู้แช่แข็งนะคะ มีขนาดเล็กสุด 3.3 คิวนะคะ จนถึงใหญ่สุดนะคะ มีทั้งแบบฝาทึบแล้วก็ฝาใสค่ะ และยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าให้เลือกอีกหลากหลายนะคะ มีทั้งเครื่องทำน้ำอุ่น หม้อหุงข้าว กระติกน้ำร้อน กระทะไฟฟ้า ตู้กดน้ำ พัดลม และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไมโครเวฟค่ะ เห็นไหมคะว่าร้านทวีกิจเซ็นเตอร์มีสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าให้เลือกหลากหลายจริงๆ และยังมีบริการส่งฟรี ติดตั้งฟรี เก็บเงินปลายทางอีกด้วยนะคะ สนใจสั่งซื้อสินค้าตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แป้งขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย